โอ้พี่น้ำหนึ่งเก่งเออ
สวัสดีค่ะ พบกับเรานะคะในช่องพายวันชัยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ ก็มีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เข้ามาหาพี่พายวันชัยของเรานะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะในรอบหลายปีที่พี่พายวันชัยนะคะใส่แยง ก็เกือบจะสองปีแล้วนะคะที่ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะ กับพี่พายวันชัยของเรานะคะ กับการเป็นช้างแท็กซี่นะคะ รับแขก
แต่ก่อนเขาแสดงอยู่ที่ไหนอ่ะ
ตรงเนินกำนันครับ ตรงแยกแยกกระทิงลายครับ
ตรงนั้นเขามีอะไรอ่ะ
เขาเป็นปางเหมือนกันเลยครับปางตัวแก่ที่เขาโควิดนานเขาสู้ค่าที่ไม่ไหวแยกย้าย
มันนานจริงๆเนาะต้องรอวัคต้องรอวัคซีนให้มันเข้าที่จะ
ผมก็ไม่มีเงินเดือนมา
แล้วปกติตรงนั้นนี่เป็นเงินเดือนเหรอคะ
ครับเงินเดือน
ก็เป็นครั้งแรกนะคะของพี่พายวันชัยในรอบนะคะ เกือบจะสองปีที่ได้ใส่แยงนะคะ แล้วก็ได้มี เอฟ ซี นะคะเข้ามาเยี่ยมนำอาหารมาให้นะคะ
ฉันลืมกินกาแฟ
เดินไปตรงนู้นก็ได้พ่อควานนู่นย่างขึ้นไปพุ่นเล่ามือหน่อยว่าเป็นยังดอกมันหุ่นยานดอก
เวลาลงต้องลงมาทางเก่า
เออกันลงมาทางเก่าอ่ะละก็เข้ามานะคะก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีนำอาหารมาให้พี่พายวันชัยและเพื่อนๆของเรานะคะ พี่พายวันชัยก็ตอบแทนท่านด้วย เป็นแท็กซี่นะคะ วันนี้พี่พายวันชัยเป็นแท็กซี่ให้ป๋องแปง
ของแปงเป็นสไปเดอร์แมนขี่วันชัยเอาเป็นซุปเปอร์แมนวันนี้เป็นซุปเปอร์แมนพี่น้ำหนึ่งเป็นอะไรเนี่ยน้ำหนึ่งเป็นสไปเดอร์แมน
เออ ก็อาจจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า แม่ควานเดินนะคะ ไม่ได้เอา ไม้กันสั่นขึ้นมานะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ของพี่พายวันชัยของเราที่ ใส่แหยงแล้วก็รับแขกนะคะ เจ้าของเอาห่มน้ำเพิ่นไว้แน่นั่นสอดไว้ นี่ปองแปงจะได้เจอสวนดอกไม้แล้ว อันนี้ก็ พี่พายวันชัยปีนเขาแล้วครับ ถ้าการท่องเที่ยวกลับมานะคะ พี่พายวันชัยจะแบบนี้เลยนะคะ ไปตัวเดียวก็ได้นะคะ ไม่มีการแบบ ที่จะ ตื่นตกใจอะไรนะคะ พี่พายวันชัยของเราเดินแบบนี้เลยนะคะ นี่คือภาพในในรอบนะคะ เกือบจะสองปีตั้งแต่ มี โรคโควิด สิบเก้า มานะคะ ยังไม่เห็นภาพนี้สักครั้งนะคะ ภาพที่ พี่วันชัยใส่แหยงแล้วก็พานักท่องเที่ยวเดินนะคะ อันนี้ก็คือภาพแรกในรอบเกือบสองปีนะคะ เดินเร็วมากเลยนะคะ แม่ควานเดินไม่ทันเลยเหนื่อยแล้ว โอ้ยก็ยื่นห่มเนี่ยก็ได้แล้วเว้ย ค่ะขึ้นมาดูสวนดอกไม้นะคะ คนยางน้ำแล้วเมื่อยแล้ว
กินหญ้า ฝนไม่พาไปกินหน้าบ้านหนูมั่งล่ะถ้างั้นอ่ะ
<laughs> อาซูเปอร์แมนกลัวไหมครับ โอ้เยี่ยมมากเลย เยี่ยมมากเลย
เยี่ยมเยี่ยมเลย
โอ
ต้นกล้วย้เขากินไหมพี่กินหมดครับ
มันเก๋ว
ก็
อ้าวมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้นะคะ โอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งเชือกต้องเดินไปฝั่งนู้นเพราะควันถึงเย็นน่ะเดินไปฝั่งนู้นดีกว่า โอ้มาอีกแล้วนะคะเชือกหนึ่งก็หวังว่า จะขอให้มีนะคะ มีภาพแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่สวยงามมากๆเลยเอามายืนคู่กันหน่อย โอ้แม่ควานก็
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวมันแล้วก็เลยหมดแล้ว
อันนี้ก็แม่โมโพนะคะตามมา ก็หลังจากที่ห่างหายมานานเนาะไม่ได้ใส่แยงเกือบจะสองปีแล้วนะคะ คนนั่งเหมือนเก่งเลยนะคะ <laughs>
มามาเที่ยวกัน
จ้าก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านนะคะที่ นำอาหารมาให้พี่พายวันชัยและเพื่อนๆนะคะในช่วงวิกฤตนี้ ก็ได้เห็นภาพแบบนี้กันอีกแล้วนะคะ ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เข้ามาเป็นกำลังใจให้พี่พายวันชัยช้างตกงานที่พัทยาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ